สวัสดีค่ะ ราศีเมถุน ลัคนาเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พลังงานหลักของคุณค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายนะคะ ความขัดแย้งได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คิดจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ อย่าให้เกินตัวนะคะ ความคิดก็อย่าฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลนะคะ อารมณ์แปรปรวนเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงอะค่ะ ความน้อยใจ ความกังวลใจมากมายไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ เก็บความรู้สึกด้วยนะคะ การอยากเริ่มต้นใหม่ และความผิดหวัง การอยากลืมอดีตนะคะ ความผิดหวังและความคาดหวังอะค่ะ ทำให้คุณ รู้สึกแย่ในตอนนี้นะคะ หลายๆอย่างค่ะที่ไม่เป็นดังใจอะนะคะ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ยอมรับความจริงแล้วก็ปล่อยวางค่ะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นความหวังครั้งใหม่ อะไรที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ การให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมาในชีวิตของตัวเองนะคะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆค่ะ ความคาดหวังที่ไม่เป็นดังหวังนะคะ บางท่านอยู่กันด้วยพันธภาระหน้าที่ หรือบางท่านนะคะ รู้สึกเคยชินกับการอยู่คนเดียวแล้วนะคะ บางครั้งก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่บางครั้งก็รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ค่ะ อยากมีใครสักคนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าศีลไม่เสมอกันนั่นเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ อารมณ์อัพดาวน์แน่นอนไม่ได้ช่วงนี้ คนที่ราศีเมถุนรักและคิดถึงคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานหลักของเขานะคะ เป็นสี่เหรียญก็คือคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกอะค่ะ ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ฐานะของคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยก็ได้ แม่หมอมองว่าถ้าตัวเขาคิดจะมีความรักเขารู้สึกว่าเขาจะต้องมีพร้อมทุกอย่างก่อน บ้านรถ งานเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ยังอยู่ไกลเกินเอื้อมนะ ช่วงนี้อาจจะเก็บทั้งความรู้สึกแล้วก็เก็บเงินไปด้วยก็ได้ค่ะ ความห่างไกล ความนิ่ง ความเฉยชานะคะ ที่ทำให้คิดถึงอะค่ะ เป็นช่วงเวลาของการกลับมาทบทวนตัวเองนั่นเองนะคะ ดูเหมือนคุณมีอำนาจนะคะ บางครั้ง เขาก็อยากตัดใจนะ แต่บางครั้งเขาก็กลัวการตัดสินใจผิดพลาด ความนิ่ง ความโลเล ความไม่มั่นใจ มีทั้งการอดทนและรอคอย แล้วก็อยากจะ move on ไปข้างหน้าค่ะ อยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะทำให้คุณไม่พอใจหรือโกรธเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขารู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดได้เท่านี้แล้วนะคะ เขารักคุณค่ะ คิดถึงคุณด้วย เรื่องราวต่างๆที่มันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้อง ทำยังไงให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ เขาไม่รู้สเต็ปต่อไปอะ เราไม่รู้ใจคุณด้วยค่ะ เขารักคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากเป็นเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ แต่ก็กล้ากลัวๆที่จะเข้าหานะคะ เพราะรู้ว่าคุณยังโกรธอยู่นั่นเองนะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเมถุนกับคนรักนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ คุณกำลังบังคับใครคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขายังไม่พร้อม แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกรำคาญแล้วแหละ ไม่รอแล้วนะคะ ตัดสินใจตัดใจแล้วก็ move on แต่คนรักรู้สึกว่า สิ่งที่คุณต้องการหรือเรียกร้องเขารู้อยู่แล้วอะค่ะ เขาไม่พร้อมจะปล่อยมือจากคุณไปนะคะ ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆ ภาษาวัฒนธรรมระยะทาง อายุได้ด้วยนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือรอคอยเวลาค่ะ การกลับมาที่ต้องชัดเจน หรือการตัดใจแล้ว move on ให้โอกาสตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเขายังนั่งอยู่กับที่อยู่ที่เดิมยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่เราไม่รู้ว่าสเต็ปต่อไปอ่ะ มันจะไปยังไงต่อนะคะ จนรู้สึกว่ารำคาญใจแล้วอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมถุนหน่อยนะคะ เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ ระหว่างที่คุณนิ่งเงียบนะคะ เขาลังเลมากๆ กล้าๆกลัวๆที่จะเข้าหาค่ะ เขาอยากคืนดีนะคะ ยังแอบสืบแอบส่อง เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆอะค่ะ แต่ไม่รู้วิธีการเข้าหา ถ้าคุณมีตัวเลือกเขาอยากเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยนะคะ ด้วยเหตุผลต่างๆมากมายเลยค่ะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ ราศีเมถุนมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ คุณผิดหวังกับความรักนะคะ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ กับความไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้คุณกลับมารักตัวเองแล้วอะค่ะ คุณไม่รอการตัดสินใจจากเขา แต่คุณเลือกที่จะตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองค่ะ คุณเลือกที่จะมีความสุข แล้วก็เปิดใจให้กับคนใหม่ๆ แบบช้าๆนะคะ ก็คุณต้องการความรัก คนรักที่เป็นผู้นำอะค่ะ คนที่เด็ดขาดและชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ช่วยแนะนำให้กับราศีเมถุนหน่อยนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เปิดใจ ที่จะ เปิดใจที่จะเริ่มต้นรักใหม่อะค่ะ มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับเข้ามาค่ะ เพราะความดีของคุณนะ เพราะว่าความดีของคุณเห็นไหมคะ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนั่นเองอะค่ะ ไพ่บอกว่าเริ่มต้นใหม่เปิดใจเรียนรู้นะคะ เลือกความรักที่เป็นรักแท้ค่ะ แล้วก็มั่นคงนะคะ ต้องบอกเลยว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณครั้งนี้ค่ะ มีโอกาสที่เป็นคนใหม่ๆที่เป็นเนื้อคู่ของคุณได้ด้วย หรือถ้าคนเก่าเข้ามาก็คือเขาเป็นรักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะพัฒนาแล้วก็เติบโตในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ใครที่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ คนนั้นก็คือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดราศีเมถุนคุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ รักครอบครัวค่ะ แล้วก็ รักเด็กด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นค่ะ ใจดี หรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนก็ได้นะคะ ก็มีความเป็นผู้นำแหละนะคะ สิบ ทั้งสิบถ้วยแล้วก็สิบดาบอะค่ะ มันเป็นอดีตที่ ฝังใจคุณนะคะ ความผิดหวังทำให้คุณพยายามที่จะมองหาคนใหม่ๆอะค่ะ แต่ยิ่งพยายามหาเท่าไหร่ เวลาที่เหงาอะนะคะ ก็ผิดหวังมากเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็น การคุยออนไลน์นะคะ การเจอด้วยความบังเอิญเพื่อนผู้ร่วมงานได้ด้วยค่ะ ที่หลายๆอย่างไปแบบช้าๆ คุณไม่ได้เปิดใจให้ใครทั้งหมดนะคะ แต่พยายามที่จะพูดคุยอะค่ะ แล้วมีสังคมในเวลาที่ตัวเองเหงาเท่านั้นนะคะ ตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณเคยชินแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพยายามที่จะโฟกัสเรื่องของครอบครัวความมั่นคง เรื่องของการเงิน แล้วก็การงานมากกว่า ส่วนในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณรอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเองอะค่ะ บางท่านนะคะ คิดว่าคนที่ใช่อะค่ะ เนื้อคู่ได้หายไปจากชีวิตไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ได้ตายจากไปแล้วจากความรักครั้งก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากมีใครอีกแล้วอะค่ะ ความรักครั้งนั้นมันจบ มันจบสิ้นตั้งแต่วันนั้นไปแล้วประมาณนี้นะ แต่บางท่านก็ยังรอความหวังอะค่ะ ในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ มาถามไพ่กันดีกว่านะคะว่าแล้ว ในปักหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ คนโสดจะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะเริ่มต้นรักใหม่ได้ไหมคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ คนเก่งนะคะที่ คนเก่งที่ เอ่อ มักจะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คนเก่งและความไม่รู้อะค่ะ คนเก่งที่ หยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันน่ะนะคะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เก่งไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรา ความอ่อนแอหรือความเหงาอะค่ะ ทำให้เราไม่เข้าใจตัวเองนั่นเองอะนะคะ คุณมีตัวเลือกค่ะ แต่กลายเป็นว่าเรายึดติดและไม่เลือกใครนะคะ ส่วนมากที่เข้ามาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ friendly แล้วก็ เจ้าชู้กรุ้มกริ่มไม่ชัดเจนนะคะ หรือไม่คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาเย็นชาก็ได้ค่ะ มีเสน่ห์เย็นชานะคะ ความเหงา ทำให้คุณระแวงไปหมดเลยนะคะ มีโอกาสที่มีคนสามบุคลิกเข้ามาเลยค่ะ ความเย็นชา ความนิ่งที่มีเสน่ห์นะคะ ตรงๆขวานผ่าซากอะค่ะ แต่รักใครรักจริงนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่เข้ามาแบบ มีเสน่ห์ที่อาจจะมีเรื่องของเซ็กของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเดียวเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly เจ้าชู้แบบนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่า ยังไม่ใช่อะค่ะ รู้สึกเบื่อนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วก็เวลานั่นเองค่ะ บางท่านยึดติดด้วยพันธะภาระหน้าที่นะคะ แม่หมอรู้สึกว่า อดีตนะคะ ทำให้คุณสตรองในวันนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นการปรับตัวให้เคยชินอยู่กับความทุกข์ให้ได้ วันนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีรักครั้งใหม่มันไม่ใช่ Puppy Love อีกแล้วอะค่ะ มันเป็นผู้ใหญ่ที่รักกันจริงๆ คุณรอได้นะคะ รอด้วยความอดทนเลย มีโอกาสเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนที่มากกว่าเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆอะค่ะ เป็นรักต่างวัยนะคะ รักทางไกลคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ ก็เหมือนคุณโฮตัวเองไว้รอคนคนนี้แค่คนเดียวอะนะคะ คนที่อาจจะไม่มีอยู่จริงอะค่ะ หรืออาจจะมีอยู่จริงแต่ว่ามีอุปสรรคนั่นเองนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ คนโสดมีโอกาสจะเจอรักแท้นะคะ มีโอกาสที่ อดีตจะหวนกลับมาค่ะ ไม่งั้นก็เป็นคนในอดีตชาตินะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ในบางสถานการณ์ถ้ากลับกันนะคะ อดีตที่อยู่ในความทรงจำที่เราคิดว่า มันไม่มี ความมั่นคงต่ออนาคตของเราก็ตัดมันออกไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอเนื้อคู่ของเราจริงๆนะคะ แต่ในบางกรณีค่ะ ที่เขาเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆ ที่เขาเกิดมาเพื่อเราจริงๆ เขาจะวิ่งตามคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะอ่านในกลับกันหรือว่าตรงกันข้ามหรือยังไงก็ตามค่ะ แม่หมอกำลังมองถึง พลังงานของราศีเมถุนที่ กำลังจะเจอเนื้อคู่ของตัวเองนั่นเองอะค่ะ แล้วก็เป็นความรักที่ยาวนานด้วยนะคะ มั่นคงด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนทั้งสถานะโสดแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ